เมื่อเช้าไปซื้อขนมมา ยังไม่ทานนะนั่งมองเลย มันสะท้อนในนี่นี่เอง เห็นเขารีวิวแหนมห่อใหญ่ เนื้อแหนมข้างในนิดเดียวแกะออกมามีแต่ใบตอง รีวิวแข่งกันเยอะมากใน ติ๊กต็อก นี่ของจอยจ้อยรีวิวข้าวต้มมัด ไม่ใช่มีแต่ใบตองหรอก มันไม่เท่ากันเนี่ย <laughs> นั่งมอง นี่แม่ค้าเป็นอะไรหรือเปล่านะ <laughs> โลกมนุษย์ อืม กาก็บอกบ้าบ้าบ้า ไม่ถึงกับบ้าหรอก ไปซื้อขนมแล้วได้ข้าวต้มมัดแบบนี้มา ชอบใจ แต่ท่านผู้ชมอ่ะเจอแบบจอยจ้อยบ้างไหม เจอเนี่ยไซส์ผิดกันนะ เอาให้เท่ากันสัก โอ้ แอ๊ก มาทีโอเค <laughs> เล็กๆน้อยๆจากข้าวต้มจอยจ้อย อืม